ฮะ จริงเหรอครับคุณวัน ผมได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรักษาการผู้จัดการบริษัท
จริงค่ะ แต่ระหว่างรอ ซี อี โอ คนใหม่ คุณอย่าทำอะไรให้เกิดความผิดพลาดนะคะ
ได้ครับคุณวัน รับรองได้ว่าทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยครับคุณวัน
ดีค่ะ เพราะ ซี อี โอ คนใหม่เป็นถึงลูกของท่านดอกเตอร์ดนัย
ครับครับคุณวัน
แค่นี้นะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เผ็ดหรือเปล่าเนี่ยป้าจุ๋ม
ไม่เผ็ดแล้วมันจะอร่อยเหรอ
ไม่ได้ว่าอะไร ไข่ดาวสองฟองได้ไหมป้าจุ๋ม
ไม่ได้ ใจคอจะกินคนเดียวเลยไง
พิเศษข้าวนะป้า
เดี๋ยวนะ
ข้าวกินฟรีใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นสวัสดิการพนักงาน เธอทำงานที่นี่หรือเปล่า
อ๋อ ใช่ค่ะ หนูทำงานที่นี่
เอ๊ะ ทำไมฉันไม่เคยเห็นเธอเลย อยู่แผนกไหน เอาว่าไง อยู่แผนกไหน
เออหนูเป็นแม่บ้านค่ะ เพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรก
แม่บ้านเหรอ
เออค่ะ
เป็นแม่บ้าน แล้วทำไมไม่แต่งชุดฟอร์ม
ก็หนูบอกแล้วไงคะ ว่าหนูมาทำงานวันแรก เลยยังไม่มีชุดยูนิฟอร์ม
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราไปเบิกที่ห้องแม่บ้านนะ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ก็มีเท่าที่เห็นนี่แหละ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
ค่ะ
เค็มไหม
ก็พอตัวอยู่ครับลุง
อือหือป้าจุ๋ม เกลือหรือน้ำปลาหกใส่เนี่ยทำไมมันเค็มอย่างนี้
ใส่พริกน้ำปลาเยอะเกินไปหรือเปล่า
ยังไม่ได้ใส่สักหยดเลยป้า
มันเค็มที่ลิ้นเธออยู่คนเดียวนั่นแหละ คนอื่นเขาไม่เห็นบ่นเค็มเลย
แต่ผัดกะเพราวันนี้ของป้าจุ๋มมันเค็มจริงๆนะครับ
ใช่ใช่ผมก็ว่าเค็มนะครับป้า
ป้าต้องลดเค็มอีกหน่อยอ่ะ ไม่งั้นพวกเราเป็นไตกันแน่เลย
ใช่ใช่ป้า
ใช่ครับป้า
แน่หน่อย เป็นแค่พนักงานตลาดล่าง เขามีให้กินฟรี ยังจะเรื่องมากอีก จะกินก็กิน ไม่กินก็ออกไป
ป้าจุ๋ม เราก็เป็นพนักงานเหมือนกัน ทำไมต้องดูหมิ่นดูแคลนกันขนาดนี้ล่ะ
อย่า อย่า แกกับฉัน มันไม่เหมือนกัน แกมันแค่คนสวน ส่วนฉัน มีลูกชายเป็นถึงพนักงานออฟฟิศ และที่สำคัญ ถ้าไม่มีพวกแก ฉันก็คงได้เป็นแม่ครัวของ ผู้บริหารแล้ว
แม่ครับแม่ แม่แม่
อ้าวเดี๋ยว
นี่พวกแกทำให้แม่ฉันโมโหอีกแล้วเหรอ
เออ เปล่าครับ
แม่ไม่ต้องไปสนใจพวกมันหรอก ผมได้เลื่อนตำแหน่ง
ฮะ
เป็นรักษาการผู้จัดการบริษัท
จริงเหรอลูกจริงครับ ดีใจด้วยลูก เดียวเลื่อนตำแหน่งให้แม่ไม่ได้เหรอลูก แม่อยากเป็นแม่ครัวของผู้บริหารน่ะเงินเดือนจะได้เยอะ
แม่ครับ ผมไม่มีอำนาจขนาดนั้นหรอก แต่ถ้า ซี อี โอ คนใหม่มา เดี๋ยวผมจะนำเรียนท่านให้
ๆจริงนะเดียว
จริงครับ
เออแล้วถ้าแม่จะขอประหยัดงบค่าอาหารของพนักงานล่ะหนูมีอำนาจตัดสินใจไหม
ก็น่าจะได้นะครับแม่ แต่อย่าให้มันน่าเกลียดเกินไปนะครับ
ได้เลยลูก เอาแล้วเข้ามาเข้ามา
อะไรกันเนี่ยป้าจุ๋มน้ำซาวข้าวกับมันโถเนี่ยนะให้พวกเรากิน
หืมไอตัวตึง
โอ๊ย
จะกินไม่กิน
กินครับ
เข้ามาใกล้ๆมันโถเอาไปคนละลูกล่ะ
ครับ
อ้าวจะกินไม่กิน หนูห้ามกินในนี้ด้วยนะออกไปกินข้างนอก
จะอิ่มได้ไงเนี่ย
หนึ่งร้อยสองร้อยสามสี่ร้อยห้าร้อย
แม่ แม่ครับแม่
เดี๋ยวดีแม่ได้เยอะเลย
แม่เปลี่ยนอาหารอะไรให้พนักงานกินเนี่ย
แม่เปลี่ยนเป็นน้ำซาวข้าวกับมันโถให้พวกมันกินลูก
ฮะ น้ำซาวข้าวกับมันโถ โอ้ยแม่แม่ทำอะไรลงไปเนี่ย
ทำไมอะเดียวแม่เห็นในคลิปของเมืองนอกเขาก็กินกันแบบเนี้ย
แม่ นี่มันเมืองไทย พวกมันต้องใช้แรงงาน แล้วกินแบบนี้มันจะเอาแรงที่ไหนทำงานล่ะครับแม่
เออเดี๋ยวแม่เอาหมูสับมาใส่ให้หน่อยนึง
มันไม่ทันแล้วครับ ตอนนี้สำนักงานใหญ่เขารู้เรื่องหมดแล้ว คุณวันก็โทรมาเช็คผมเนี่ย
อ้าว แล้วเขารู้เรื่องได้ยังไงล่ะเดียว
ก็คุณแม่ให้พวกมันไปนั่งกินข้างนอกไปเจอไปเจอขนาดนั้น เขาก็คงเห็นกัน เรื่องก็เลยไปถึงสำนักงานใหญ่ครับแม่
แม่ว่าไม่ใช่หรอก มันต้องมีคนไปฟ้องสำนักงานใหญ่แน่ๆ หรือว่าเป็น ไอ้เซิร์ช
กินแบบนี้ทุกวัน จะเอาแรงที่ไหนทำงานเนี่ย
ไหนไหนมันอยู่ไหน ไอ้เซิร์ชไอ้เซิร์ชไอ้เซิร์ชมันอยู่ไหน อยู่นี่นี่เอง ไอ้ตัวตึง
เอ้าป้าจุ๋มมีอะไรหรือเปล่าครับ
มี
โอ๊ย พี่จุ๋มหัวคนนะครับไม่ใช่หัวลิง มาทำผมทำไม
แล้วใครสั่งให้แกไปรายงานสำนักงานใหญ่เหรอฮะ
ป้าจุ๋มป้าพูดอะไรอ่ะผมไม่รู้เรื่อง
แกอย่าโกหกถ้าแกไม่ฟ้องแล้วใครจะฟ้อง
ผมไม่รู้เรื่องจริงครับป้าจุ๋ม
ยังจะมาโกหกอีก
ป้าจุ๋ม ลุงเขาไม่ได้ฟ้องหรอกครับผมเป็นพยานได้
แกรู้ได้ยังไง
ก็ผมอยู่หน้าบริษัททั้งวันผมเห็นลุงเขาตลอด
แล้วไป ฝากไปก่อนนะไอ้ตัวตึง พอไหม เอาข้างหลังมาแล้ว มีอะไรไอ้ตัวตึง
อาหารตามสั่งแบบเดิมไม่มีเหรอป้าจุ๋มเค็มพวกผมก็กินได้ แต่ถ้าข้าวต้มแบบนี้พวกผมจะไม่มีแรงทำงาน
ไม่มี เอ๊ะ แกนี่มีปัญหาอยู่คนเดียวเลยนะไอ้เซิร์ช
ป้าจุ๋ม ผมก็อยากให้เป็นอาหารตามสั่งเหมือนเดิม
หนูด้วยค่ะป้า
ใช่แบบเดิมนะป้าจุ๋ม
โอ๊ยบอกว่าไม่มีก็ไม่มีสิ
มีอะไรกัน
เดี๋ยว พวกนี้มันก่อวอร์ดกับแม่ แม่จะประสาทกับพวกมัน
ฉันจะทำยังไงกับพวกแกดีเนี่ย ฮะ
คุณเดียวคะ แต่เรากินข้าวต้มกับผัดผักบุ้งแบบนี้ทุกวันไม่ได้หรอกนะคะ มันไม่อยู่ท้องค่ะ
เธอก็เบิ้ลข้าวต้มไปหลายๆถ้วยสิ รู้ไหมว่าผักบุ้งมันอุดมไปด้วยวิตามิน เกลือแร่ โปรตีน เส้นใยอาหาร แคโรทีน ฟลาโวนอยด์ ซึ่งมันจะช่วยบำรุงสมองน้อยนิดของพวกเธอ รีบกินแล้วรีบไปทำงาน
ครับ
โถ่ ไอ้พวกพนักงานตลาดล่างไม่ได้สำเนียกตัวเองเลย แกลองไล่ลำดับความสำคัญในบริษัทดูสักหน่อยนะ ว่าตำแหน่งไหนสำคัญที่สุด กระเด็นออกจากบริษัทง่ายที่สุด
เออ แล้วแม่บ้านที่มาใหม่อยู่ไหนเนี่ยทำไมไม่มากินข้าว ไม่ใช่เดี๋ยวพอฉันเก็บแล้วจะมาร้องกินนะ
แม่ครับ มีพนักงานมาใหม่ด้วยเหรอครับ
มีลูก
ทำไมเราไม่รู้เรื่อง นี่เธอ
คะผู้จัดการ
มีแม่บ้านมาใหม่เหรอ
ค่ะ มาได้สามวันแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหน ทำไมไม่มากินข้าว
เออ ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบ ก็ไปตามมาสิ เดี๋ยวแม่ให้เก็บครัวแล้ว
เออค่ะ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 
ไม่ต้องหรอก ฉันอยู่นี่แล้วไง
เนี่ยเหรอครับคุณแม่ แม่บ้านคนใหม่
นี่แหละลูก แต่วันนี้ทำไมมันแต่งตัวแปลก
นี่ยายแม่บ้าน ทำไมวันนี้ไม่แต่งชุดฟอร์มมาฮะ
ภายใน เก้าสิบ วินาทีข้างหน้า จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นสองอย่าง เหตุการณ์แรก จะมีโทรศัพท์โทรเข้าหาคุณ เหตุการณ์ที่สอง คุณสองคนแม่ลูก จะเดินออกจากบริษัทนี้ไป
มันเพ้อเจ้ออะไรของมัน
นั่นน่ะสิครับคุณแม่ สงสัยมันยังไม่ได้กินยา คุณวันโทรมา ฮัลโหล สวัสดีครับคุณวัน
คุณเดี่ยว คุณรู้ไหมว่าผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าคุณ เขาคือคุณออมสิน ลูกสาวคนเดียวของท่านดรดนัย
อะไรนะครับคุณวัน
เขาคือ ซี อี โอ คนใหม่ของบริษัทเรา
แม่
แค่นี้นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฉันมีทางเลือกให้พวกคุณสองทาง ทางแรก พวกคุณจะเดินออกไปจากบริษัทดีๆ ทางที่สอง จะออกไปพร้อมกับตำรวจ ในข้อหาฉ้อโกงบริษัท เอาไง
ไม่ครับ ไม่เอาตำรวจครับคุณแม่ครับไปแล้วครับ
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคน อย่าเนรคุณคน
นกหงส์หยกเกาะกิ่งไม้ใหญ่กระโดดว่องไวไล่กินแมลง นกตัวผู้กระโดดมาแย่ง ตัวเมียก็แกล้งสะบัดหางใส่ ตัวเมียก็แกล้งสะบัดหางใส่ นกหงส์หยกบก